สวัสดีครับพบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV ท่านเป็นคนหนึ่งใช่ไหมล่ะที่มีปัญหาว่าโอ้ซาร่าฉันไม่รู้เลยว่าการลงทุนในครึ่งปีหลังจะเป็นยังไง วันนี้ผมมีสรุปจาก Citi นะครับ Mid Year Outlook เศรษฐกิจสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยจะถดถอยไหม การลงทุนในตราสารหนี้หุ้นเทคจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับสรุปมาให้แล้วฟังสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความ วันนี้มาในบรรยากาศแบบสบายๆนะครับ แดดแรงเหลือเกินนะครับ เลยมีปรับโทนสีเล็กน้อยอุ่นๆ เหมือนอยู่ในร้านกาแฟกับกงยูยังไงอย่างนั้นนะครับ การลงทุนในครึ่งปีหลังนะครับ ก็จะทยอยสรุปมาให้เหมือนเดิมนะครับ ว่ามี outlook มีการจัดพอร์ตให้เห็นแหละว่ามุมมองแต่ละกลุ่มสินทรัพย์จะเป็นยังไง ก็จะหยิบก็จะดึงมาสรุปให้ท่านนะครับสำหรับท่านที่กำลังเข้ามาเพิ่งติดตามช่อง Phongthorn TV ใหม่ๆนะครับ ก็จะมีอย่างเงี้ยมาช่วยให้ท่านสามารถตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการที่จะสับพอร์ตปรับพอร์ตยังไงได้ง่ายมากขึ้น หรือจะถือเหมือนเดิมเนี่ยผมก็ไม่ว่านะครับเพราะนั่นเราคือถือระยะยาวอยู่แล้วเนอะมันจะปรับหรือไม่ปรับเนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับผมเสิร์ฟข้อมูลให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายๆนะครับวันนี้ก็เป็นของ Citi เนาะก็คือเจ้านี้ก็เรียกได้ว่าไม่เคยดูมาก่อนละเพราะว่าเดิมทีก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังๆมานี้ก็คือ paper ของ House ต่างๆนะครับเริ่มน้อยลงนะฮะอาจจะด้วยภาวะตลาดที่แบบ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ออก paper มาเดี๋ยวหน้าแหกกันไปนะครับก็จะเงียบๆกันไปก็ต้องไปดูเจ้าใหม่ๆบ้างนะครับวันนี้ก็เป็น Mid Year Outlook เจ้าแรกเลยนะครับสำหรับ Citi นะครับเพราะฉะนั้นก็จะสรุปสั้นๆ ง่ายๆนะครับก็จะมีคอมเมนต์มาหลังไมค์บ้างว่าเฮ้ยคุณพงษ์พูดแบบช้าๆลงหน่อยหรือว่าไม่ต้องเนื้อหาเยอะมากก็ได้ แต่ว่าให้สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายฟังได้สบายๆนะครับบางทีฟังแล้วเครียดเนี่ยโอเค ผมก็จะนำมาปรับนะครับให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้ฟังมากขึ้นนะครับก็จริงๆก็พูดเร็วเกินไปก็รู้ตัวอยู่นะครับ Investing in the afterglow of boom นะครับก็แปลว่าการลงทุนในช่วงหลังจากที่ช่วงเศรษฐกิจช่วงตลาดหุ้นเนี่ยเขาบูมกันไปแล้วเขาดีกันไปแล้วนะครับตอนนี้เราต้องปรับตัวยังไงนะฮะเราต้องอยู่ตรงไหนนะครับจะเลือกสินทรัพย์ใดให้เอาปากกามาวงอย่างนี้นะฮะก็เราก็ไปวงกันเลยนะครับสรุปสั้นๆมาให้ฟังกันง่ายๆนะครับหรืออยากจะเฮ้ยไม่มีเวลาเฮ้ยคุณพงษ์อยากจะให้สรุปหน่อยก็สามารถกระโดดไปได้นะครับอยู่ช่วงหลังๆจะมีหน้าสีน้ำเงินที่สรุปไปให้ว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแต่ถ้าพอมีเวลาก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องเอาของ Fidelity มาอัปเดตกันก่อนนะจะได้เข้าใจภาพตรงกันว่าไอ้คำว่า recession ของสหรัฐเนี่ยของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะครับก็เป็นปกติเนาะที่ทุกเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีช่วงที่แบบฟื้นตัวช่วงท้ายนะครับมีการชะลอซบเซาแล้วก็ลงไป recession กลับมาฟื้นตัวใหม่นะครับตามวัฏจักรเศรษฐกิจตามเครื่องมือทางการเงิน ตามเงินเฟ้อตามเงินฝากตามเงินฝืดทั้งหลายแหล่นะครับเศรษฐกิจโตมากโตร้อนแรงชะลอตัวลงนะครับกลับไปซบเซาเนี่ยมันก็จะเป็นวัฏจักรของมันนะครับแต่ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศว่าจะเข้าสู่ช่วงนี้ช้าช่วงนี้เร็วนะครับหรือออกจาก recession ได้เร็ว หรือว่าอยู่ในช่วงฟื้นตัวได้แบบค่อนข้างนานอย่างนี้เป็นต้นนะครับตัว US เนี่ยอยู่ตรงนี้มา3 quarter แล้วครับคือไม่ยอม recession สักทีคือว่ายื้ออยู่นะฮะคือเศรษฐกิจเนี่ยก็คือแบบว่ามันก็ยังโตได้พื้นฐานก็ยังดีนะครับอย่างที่เราคุยไปแล้วในคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็ยังเติบโตได้มี earning ขึ้นมาได้แต่ว่าตัว ภาวะรอบๆของมันเนี่ยไม่ค่อยจะเอื้อเท่าไหร่เพราะมันอยู่บนความเป็นฟองสบู่นิดๆของตัวที่เป็นQE เนาะที่ทำกันเรื่อยมาตอนช่วงโควิดนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่ไอ้ตัวเนี้ยตัวแรงหนุนตรงเนี้ยมันจะค่อยๆต้องถูกลดลงไปแล้วนะครับเพื่อให้เข้าสู่กลไกตามธรรมชาติก็ต้องดูว่าเขาจะสามารถทำ soft landing ก็คือเศรษฐกิจไปต่อได้ประมาณนึงนะฮะตัวมาตรการทางการเงินก็ค่อยๆถอดออกได้นะครับแล้วก็สามารถกลับมามีชีวิตได้ตามปกติได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าพี่จีนเรานำไปก่อนนะฮะ ขอแบบรับทราบความเป็นจริงนะฮะแล้วออกจาก contraction ให้ได้เร็วก็พอนะครับจริงๆอ่ะเขาควรจะออกไปสักพักหนึ่งละแต่ว่าเรื่องโควิดรอบ2นะครับก็ทำให้ตัวเนี้ยเปิดได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็กลับมาอาจจะอยู่แบบมึนๆอยู่แถวๆตรง contraction นิดหนึ่งนะครับตัวอื่นก็เกาะอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีในภาวะที่แบบว่าถ้าไม่ว่าท่านจะเป็นลงทุนมานานแล้ว หรือว่าเพิ่งเข้ามาเริ่มลงทุน หรือว่าจะเป็นเงินก้อนที่ DCA นะครับการดูภาวะปัจจุบันแล้วก็ตัดสินใจบนเหตุปัจจัยเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถบริหารเงินก้อนนั้นๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นไหนๆเราจะคุยกันเรื่อง US Global Recession นะครับเศรษฐกิจถดถอยแหมอยากจะฟังเหมือนกันนะครับว่าสมาชิก Phongthorn TV เนี่ยมีความเห็นมีมุมมองไงบ้างคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับว่าท่านคิดยังไงนะครับจะมากจะน้อยแล้วแต่นะครับเหตุผลจะมาเป็นหน้ากระดาษยินดีนะครับเดี๋ยวผมไปตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมครับก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็ผมสรุปมาเป็นอยู่ในกล่องข้างบนเนาะถ้าแบบฟังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถอ่านข้างบนดูได้นะครับว่าสไลด์เนี่ยกำลังพูดถึงอะไรนะครับสิ่งหนึ่งที่ Citi บอกก็คือบอกว่าตอนนี้โชคดีนะครับถ้าท่านที่กำลังจะ DCA หรือกำลังจะซื้อตอนนี้เนี่ยก็คือว่ามูลค่าหุ้นมูลค่าสินทรัพย์เนี่ยมันถูก reset กลับมานะครับจากช่วงโควิดเนาะที่มันลงไปเยอะๆเนี่ยมี QE แบบ unlimit เข้ามาราคาสินทรัพย์บางกลุ่มบางก้อนเนี่ยบางประเภทมันก็ถือว่าเวอร์เกินไปอ่ะมันแพงเกินไปนะครับ ถ้าตอนนี้มันก็ถือว่าปรับลงมาแล้ว ถ้าเป็น USPE ก็อยู่แถวๆประมาณ 16-17 เท่านะครับ ก็ถือว่าอยู่ในหลาย ๆ เจ้าที่บอกว่า เฮ้ย ระดับนี้แหละ ถ้าซื้อถือนาน ๆ ก็ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ น่าจะมีผลกำไรที่น่าพอใจนะครับ พอมัน reset มันแปลว่าอะไรครับก็คือเขาเทียบให้ดูนะว่าในช่วงสิ้นปีที่แล้วเนาะ2021 เนาะเขามองว่าแต่ละกลุ่มสินทรัพย์เนี่ยจะมีผลตอบแทนเช่นหุ้นนะครับประมาณ 4.2%เพราะตอนนั้น valuation ค่อนข้างแพงเนาะหุ้นมันขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับglobal fixed income ประมาณ 2%นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะก็มีการ revise ขึ้นมานะครับมีการปรับขึ้นมาว่าเฮ้ยมันถูก reset ลงมาแล้วนะหุ้นบางส่วนบางกลุ่มมันก็ลงมานะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปถ้าเราจะคาดหวังเนาะเอาแบบตัวเลขแบบ conservative เลยนะผมว่ายึดตัวนี้ก็ได้นะครับการลงทุนในหุ้นโลกเนี่ยที่เป็นแบบglobal passive อย่างเงี้ยนะครับอาจจะประมาณ 6.1%ต่อปีนะครับตราสารหนี้ได้ประมาณ 3.7 นี่คือดีแล้วนะดีมากๆแล้วนะครับถ้าเทียบกับเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยถึงตรงนี้ถือว่าโอ้โหในที่สุดฉันก็จะได้ลงทุนตราสารหนี้แล้วนะครับ cash นะครับอย่างนี้นะครับเราก็ดูได้แต่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นตัวเยอะที่สุดน่าจะเป็นตัว private equity เนาะที่เราเริ่มเห็นมีกองทุนรวมออกมาขายตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าท่านแบบเป็นนักลงทุนทั่วๆไปปกตินะครับไม่ได้อยากจะเล่นท่ายากมากเอาแถวๆนี้ก็น่าจะพอละนะครับก็คือมีการกระจายลงทุนในหุ้นตราสารหนี้สินค้าโภคภัณฑ์บ้างนะครับส่วนหุ้นเราอาจจะมีส่วนที่เยอะหน่อยก็ลองกระจายสัดส่วนตามภูมิภาคตามกลุ่มอุตสาหกรรมหรือว่าตามสิ่งตามกองที่เราชอบก็ลองดูได้นะครับความคาดหวังผลตอบแทนประมาณนี้ถ้าท่านทำ Excel อยู่กำลังวางแผนเกษียณอยู่ก็เอาผลตอบแทนตรงนี้ไปใส่ได้เป็นการอัปเดตเนาะว่าปัจจุบันเนี้ยถ้าเราจะเริ่มลงทุนจากตรงนี้ไป น่าจะอยู่ประมาณนี้ไม่รวมกับสิ่งที่ขาดทุนก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่คาดหวังในอนาคตนะครับ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับพุ่งขึ้นมามันทำให้ประเด็นเป็นประเด็นหลักนะครับในการฉุดให้ GDP โลกเนี่ยก็คือถูกฉุดให้ลดลงนะครับ ถ้าเดิมที 2021 เนาะโต 5.6 นะครับ ปีโควิดลงไปลบ 3.2 นะครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยเดิมที 2022 เนี่ยโตควรจะโตได้ประมาณ 3.8 แต่โดนเรื่องยูเครนรัสเซียเงินเฟ้อเข้าไปเนี่ยเหลือ 2.6 นะครับ และปีหน้าคุณจะโตได้ 3.5 นะ ก็เหลือ 2.7 นะครับ เพราะฉะนั้นภาพตอนนี้มุมมองก็คือว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้โตดี อย่างที่เคยมองไว้เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมานะครับ เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยเป็นตัวหลักเลย แล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยมันฉุดให้กับต้นทุนของการประกอบธุรกิจสูงขึ้น การซื้อมาขายไปเนี่ยมันก็ยากมากขึ้นพวก supply chain bottleneck อะไรแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ได้คลี่คลายดีซะทีเดียวนะครับ ก็เลยฉุดให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็ชะลอตัวลงมาประมาณหนึ่งจีนนะครับ 4.5 มา 4 นะครับ 5 ก็ยังคง 5 เหมือนเดิมนะครับ ปีหน้าน่าจะออกจาก contraction ได้แล้วเนาะ US อยู่ประมาณ 2 2.5 นะครับ ก็เป็นภาวะปกติเป็นตัวเลขที่แบบว่าไม่ได้บวกลบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ด้านล่างก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกได้ว่าเอ้ยช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดการชะลอตัวไอ้ตัวกลุ่มที่เป็นสินค้าแบบฟุ่มเฟือยเนาะ พวกแบรนด์เนมอะไรพวกนี้ก็ลงตัวมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ยังอยู่ได้อยู่ก็เป็นพวกสินค้าที่ใช้จำเป็นนะครับพวกน้ำมันพลังงาน healthcare เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นภาพที่สวนกันนะครับ ใครลงทุนกองทุนที่เป็นกลุ่ม value เนี่ยกลุ่มนี้ก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ก็มองได้อีกทางหนึ่งเนาะ ถ้าบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันจะกลับมาฟื้นตัวได้แล้วเนี่ยคือ recession อาจจะกลัวน้อยลงนะครับ กลุ่มที่เป็น luxury ก็น่าจะค่อยๆ กลับมาสร้างผลตอบแทนให้กับคนที่เก็งกำไรได้พอสมสำหรับคนที่คาดหวังว่าสำหรับคนที่ต้องการลงทุนในกลุ่มนี้ได้พอสมควรนะครับ นโยบายของเฟดนะครับควบคุม demand นะครับไม่ใช่ supply อันนี้คือสิ่งที่ Citi ออกมาย้ำเหมือนกันนะก็คือบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเฮ้ยเงินเฟ้อมาขนาดนี้แล้วเนี่ยทางเฟดต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยเพื่อไปควบคุมนะครับจริง ๆ แล้วภาพของการใช้นโยบายทางการเงินเนี่ยตัวเฟดเนี่ยเขาควบคุมได้แต่ตัว demand นะตัว supply มันเป็นเรื่องของกลไกในการผลิตนะครับห่วงโซ่อุปทาน แต่การที่จะเฟดจะควบคุมได้เนี่ยมันอยู่ที่ demand นะครับด้านหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยถ้า demand มันชะลอนะเศรษฐกิจมันชะลอนะครับคนไม่มีตังค์ใช้จ่ายไม่มีเงินซื้อของเนี่ยเขาก็ตุ้นเข้าไปแจกเช็คนะฮะเหมือนตอนช่วงโควิดเนาะตัวแจกเช็คเข้าไปนะให้คนมีเงินใช้ตัวเศรษฐกิจมันก็จะมี demand ที่ดีขึ้นนะคนมีเงินใช้นะครับในมุมที่ 2 ก็คือว่าสมมุติว่าเฟดบอกว่าอยากจะชะลอ demand แล้วตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มร้อนแรงเกินไปนะฮะอยากจะชะลอ demand เขาทำไงได้บ้างเขาก็ขึ้นดอกเบี้ยฮะการขึ้นดอกเบี้ยหนึ่งก็คือว่าเอ้ยดอกเบี้ยเงินฝากในธนาคารมันสูงขึ้นเนาะคนก็ไม่อยากจะใช้สอยเท่าไหร่นะครับเดิมทีไม่มีดอกเบี้ยเลย ตอนนี้เงินฝากเริ่มได้ดอกเบี้ยแล้วเฮ้ยเอาเงินไปฝากดีกว่านะครับอย่าไปใช้จ่ายซื้อหาอะไรมากมายเลยซื้อมาเต็มบ้านแล้วเอาไปฝากดีกว่านะครับ demand ก็หายไปจากตลาดกับ 2 ก็คือว่าพอขึ้นดอกแล้วเนี่ยตัวเงินกู้ที่เอาไปซื้ออสังหาเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นเสียดอกเยอะขึ้น คนก็ชะลอการซื้ออสังหามากขึ้น demand มันก็ลดลงสมอย่างที่เฟดตั้งใจนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาถ้าบอกว่าเฮ้ยเฟดอยากให้มันมี recession จังเลย demand จะได้หายไปคนจะว่างงานตัวเงินเฟ้อจะได้หาย จริง ๆ แล้วไม่ได้เกี่ยวโดยตรงนะครับมันจะเกี่ยวโดยตรงเฉพาะฝั่งที่เป็น demand เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองจากตรงนี้ไปเนาะก็จะมีความสำคัญมากแหละในการเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เงินใช้จ่ายหมุนไปการจ้างงานก็ตามมานะครับก็เป็นมาตรการทางการเงินเหมือนกันนะฮะพออัดเรื่องของ spending เข้าไปเนาะมีเช็คฟรีจ่ายไปส่งตรงเข้าไปที่บัญชีออมทรัพย์เลยเนี่ยก็เข้าไปคนก็ไปซื้อของนะครับมีเงินจับจ่ายจับจ่ายปุ๊บร้านค้าก็เสิร์ฟเพิ่มนะครับเอาสินค้ามาวางเพิ่มจ้างคนงานมากขึ้นนะครับธุรกิจมันก็หมุนไปได้นะครับแต่จะเป็นแบบ delay ประมาณ 6 เดือนนะฮะก็คือว่าพอมีเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ยการจ้างงานก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้ 6 เดือนข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ Citi เขาบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นกลไกตามธรรมชาติแบบนี้นั่นแหละไม่ต้องไปตกใจมากนะครับเอฟเฟกมันจะมาตามหลัง delay ประมาณ 6 เดือนนะครับถ้าใส่ไปแล้วเฮ้ยมันยังไม่ได้ผลเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปตกใจมากเพราะว่ามาตรการทางการเงินเนี่ยมันไม่ได้ผลทันทีนะครับแน่นอนว่ามีผลกับตลาดหุ้นอันนี้ชัดเจน แต่ถ้าจะมีผลต่อเศรษฐกิจจริงเนี่ยมันจะต้อง delay ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีเสมอนะครับเอาก็ตกใจน้อยลงนะครับ inflation ที่ผ่านมานะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของค่าแรงนะครับค่าแรงเป็นส่วนน้อยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของ food เรื่องของพลังงานจะเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องแยกเวลาติดตามข่าวจะได้เข้าใจนะครับเศรษฐกิจ US นะครับไม่ว่าฟื้นเร็วฟื้นช้าแต่ก็ฟื้นนะครับอันนี้คือภาพที่ Citi เอามาให้ดูบอกว่าถ้าเรานับตั้งแต่เดือนที่เรามองย้อนหลังไปนิดนึงนะว่ามันเป็น day zero นะเป็น ground zero ของการ recession ในแต่ละครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น GFC เนาะ Global Financial Crisis นะครับ 1982 หรือโควิดที่ผ่านมาเนี่ยจะพบว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ว่าจะเป็น recession ยังไง มันก็ฟื้นกลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทาง Citi มองก็คือว่าเศรษฐกิจ US เนี่ยมีโอกาสนะครับ robust แปลว่าแข็งแรงมากเลย เติบโตต่อนะครับ ไปต่อนะครับ ไม่ยอม recession เนี่ยประมาณ 20% resilient ก็คือแบบอุ๊ยทนได้ แบบเป็นซอมบี้นะครับซ้ายๆขวาขวาไม่ล้มสักที แต่ก็เดินต่อไปได้นะฮะประมาณ 45%หรือประมาณครึ่งหนึ่งอะเนาะแล้วก็อันที่ 3 ก็คือเรื่องของ recession นะครับ คือถ้าเป็นมองว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมีโอกาสประมาณ 1 ใน 3 นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้มองเป็นข่าวดีไหม เราอยากจะมองเป็นข่าวดีก็คือต้องดู 2 อันแรกเนาะเศรษฐกิจแข็งแรงไปต่อได้ อันนี้โอ้โหข่าวดีมากๆนะครับ แต่ถ้า resilient คือไม่ได้ซบเซาไม่ได้ฟุบเป็น soft landing นะครับ ยังไม่ได้เป็น hard landing เนี่ย ก็รวมๆกันประมาณ 65%ก็ 2 ใน 3 เพราะฉะนั้นผมแอบสรุปสั้นๆว่าตัว Citi เนี่ยก็ไม่ได้มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะแย่แต่อย่างใด แต่ว่ามันมีนะ มันมีจุดแบบที่จะพลาดได้อย่างมี pitfall อันหนึ่งก็คือว่าถ้ามันจะ recession เนี่ยมันก็คือขออภัยนะครับ ตัวหนังสือเล็กนิดนึงอันนี้ลืมเปลี่ยนฟอนต์ถ้ามันจะ recession เนี่ยทาง Citi มองว่าการขึ้นดอกนะครับครั้งแรกของเฟดเนี่ยเดิมทีก็ช้าไปทีนึงเขา behind the curve เนอะเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับไปขึ้นดอกช้านะฮะเงินเฟ้อมันเลยทะลักแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าขอนะถ้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งเนี้ยอย่าลืมแตะเบรกนะถ้าเศรษฐกิจมันฟื้นแล้วถอดเครื่องช่วยหายใจออกได้แล้วเนี่ยไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้าแบบรุนแรงเหมือนปีนี้นะเอาแบบชะลอชะลอลงบ้างเพราะว่าฉันไม่อยากให้ behind the curve อีกรอบหนึ่งไปขึ้นดอกเบี้ยโอ้ยอยากจะต้องควบคุมให้ได้ต้องควบคุมให้ได้เศรษฐกิจมันจะพังเอานะครับโดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยเป็นปีหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญทีเดียวหลายสำนักนะมองว่าปีหน้าเนี่ยแหละจะเป็น 2023 นะครับจะเป็นตัวตัดสินว่าเศรษฐกิจมันจะ recession จริงหรือไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าฟื้นได้แน่นอนนะครับแต่ 2 คือต้องไม่ขึ้นดอกเบี้ยเพลินเกินไปนะฮะไม่งั้นอาจจะมีสิทธิ์ recession ได้ประมาณ 1 ใน 3 นะครับ หุ้น tech จะกลับมานะครับ อันนี้ก็อยากจะฟังคำนี้มานานเหลือเกินนะฮะ technology share นะครับ will rise again นะฮะก็บอกว่ายังไงหุ้น tech ก็กลับมา ถ้าดูจากในอดีตนะ เส้นสีเขียวนะครับ เป็น S&P 500 Growth Growth ก็คือกลุ่ม tech ไกลๆนะครับในช่วงปีที่เป็นแบบY2K นะใครเกิดทันบ้างเนี่ย Y2K นะฮะ ตัวสีเขียวเนี่ยก็คือแบบว่ามันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับ คือมันก็ผันผวนมากๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับกลุ่มที่เป็น value กลุ่มที่เป็น MSCI All Country อย่างนี้นะครับ กลุ่ม tech เนี่ยสุดท้ายก็จะกลับมานะครับ โดยบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีเหตุผลที่ต่างไปก็คือว่าในช่วงที่เป็น.com bubble นะตอนนั้นเนี่ยกลุ่ม tech มีความกระจุกตัวมาก อยู่ที่กลุ่มอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลยนะครับ จะทำไฟเบอร์อะไรเนี่ยมีไม่ค่อยมาก แล้วก็จะเป็นเจาะอยู่กับพวกอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ เวลาเงินมันไหลเข้ามันก็ไหลเข้า sector เดียว เวลาไหลออกก็ไหลออกหมดเลยอย่างนี้นะครับ มันทำให้เกิดการระเบิดที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ tech spending เนะในการใช้จ่ายในเรื่อง R&D ในเรื่องของ equipment ในเรื่องของพัฒนาในเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมันกระจายไปหลายกลุ่มมากขึ้นนะครับ healthcare นะครับสื่อสารท่องเที่ยวก็มีนะฮะแอปพลิเคชันทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันเกิดทำให้ tech เนี่ยมันมีการกระจายตัวมากขึ้น ถ้ามันจะแพงเป็นไปได้มันแพงนะครับ แต่เวลามันจะ burst เนี่ยมันไม่ได้ burst แบบรุนแรงเท่าสมัย .com bubble นะครับเขาก็เลยบอกให้ดูว่าถึงแม้ว่าหุ้น tech เนี่ยมันจะผันผวนนะครับ ถึงแม้มันจะเคยทำให้คนผิดหวังกันมาแล้วตอนปี 2000 นะครับ ก็คือว่าบวก2ปีบวกประมาณ 5% 2 ปีต่อมาลบประมาณ 78%นะครับ ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ ตอนที่ใครติดหุ้นอยู่ประมาณ 40-50%นี่ยังแบบว่ายังไม่สุดนะฮะ 78%ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วภายในระยะเวลา 2 ปีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ Citi บอกก็คือว่าถึงแม้หุ้นมันจะขึ้นมันจะลงนะ แต่ส่วนหนึ่งที่ไม่เคยหยุดก็คือเรื่องของตัวนวัตกรรมนะครับ อันนี้คือตัว patent เนอะตัวที่เป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันขึ้นอย่างต่อเนื่องและขึ้นต่อๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าตัวนวัตกรรมเนี่ยมันยังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการขอลิขสิทธิ์จดสิทธิบัตรอยู่เรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายราคาหุ้น valuation มันก็จะกลับมาสะท้อนสิ่งนั้นเสมอ เขาบอกว่าช่วงนั้นก็จริง มันก็มีอินเทอร์เน็ตที่มันพังไปนะครับ มีหลายบริษัทที่มันแบบvaluation มันไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ว่ามันก็มีหลายเทคโนโลยีที่มันรอดมาได้นะครับ list ให้ดูทางขวามือนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็น Apple ด้วยนะครับเขาบอกว่าตอนนั้นมันก็มีเทคโนโลยีหลายแบบนะ มีอินเทอร์เน็ต มีนู่นนี่แต่ว่ามันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมีผู้ที่ชนะในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าท่านจะรู้สึกว่าหมดหวังกับการลงทุนในหุ้น tech หุ้นนวัตกรรมนะครับไม่น่าจะกลับมาแล้วมันช่างเราซื้อราคาผิดไปในรอบแบบศตวรรษนะครับ จริงๆทาง Citi เขาก็ปลอบใจบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ มันก็ถ้าเกิดเรายังมองว่านวัตกรรมมันยังคงอยู่ มนุษย์ยังจำเป็นต้องใช้ แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยสุดท้ายมันจะมีผู้ชนะ แล้วเราก็สามารถที่จะกลับมา realize กำไรกันได้นักวันหนึ่งนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่า ท่านไปลงแบบกระจุกตัวกระจุกแบบสักบาง sector บางตัวจริง ๆ แบบทุ่มหนักๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเลือกผิดตัวได้นะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ search ขึ้นมาเหมือนที่เขาเป็นกันแบบตรงนี้ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของ Citi เขาบอกว่าสุดท้ายนะ ถ้าเกิดถือหุ้น tech นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อจังหวะไหนนะครับ ไม่ว่าจะซื้อที่ดอยที่ top เลยที่จังหวะแบบอินทนนท์เลยนะฮะคุณก็ยังได้ผลตอบแทนดีกว่าเงินสดอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็แอบแบบเอ๊ะคุณจะเปรียบเทียบการถือหุ้นกับเงินสดเลยหรือมันจะไม่ดีกว่าได้ยังไงนะครับ คุณเล่น long term ประมาณ 20 กว่าปีอย่างนี้นะครับ หุ้นกลุ่มไหนก็น่าจะชนะเงินสดไหม นะครับการเปรียบเทียบแบบนี้ดูเหมือนกับว่าจะแถแถนิดนึงนะครับไม่ใช่กันชัยนะอุ้ยไม่ได้แถนะครับอันนี้ก็เป็นภาพสรุปนะครับเป็นการจัดพอร์ตของ Citi นะครับเขาก็ไม่ได้บอกมานะว่าถือกลุ่มไหนสัดส่วนเท่าไหร่แบบเป๊ะๆนะครับแต่จะบอกเป็นแบบว่า overweight underweight แล้วก็ neutral นะครับแปลว่ากลุ่มไหนไม่ชอบกลุ่มไหนชอบนะฮะสีม่วงแปลว่าชอบเนาะสีส้มแปลว่าไม่ชอบนะครับก็สรุปมาให้แล้วด้านบนก็คือเขาชอบตัวที่เป็นหุ้นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยน้อยลงนะครับแต่ไปเน้นเจาะเป็น thematic มากขึ้นนะฮะ thematic มากขึ้นเนาะกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วโดยเฉพาะ small cap เนี่ยเขาบอกเอ้ยเสี่ยงเกินนะฮะไปเจาะเป็น thematic ดีกว่านะครับลดหุ้นประเทศพัฒนาแล้วนะครับแล้วก็ไปเพิ่มส่วนที่เป็นตราสารหนี้นะชอบตราสารหนี้นะครับบอกเข้าได้แล้วมีนักลงทุนถามมาประจำเลยนะบอกว่าตอนนี้จะเข้าลงทุนในกลุ่มตราสารหนี้เนี่ยได้แล้วหรือยังคะถามมาตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งแล้วครับดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นอยู่ครับพี่น้องจะไปซื้อตราสารหนี้ทำไมรีบซื้อทำไมนะครับผมบอกเราประมาณไตรมาส3เนี่ยเริ่มเข้าไตรมาส3แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ Citi เป็นเจ้าแรกๆเนาะที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยเข้าซื้อตราสารหนี้ได้แล้วดอกเบี้ยมันเริ่มโอเคแล้วนะครับมันไปรออยู่แล้วจะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งก็ตามนะครับพันธบัตร10 ปีเนี่ยมันไปรอไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าสนใจเข้าเริ่มลงทุนสำหรับคนที่อยากจะรับความเสี่ยงได้ต่ำหน่อยนะครับตราสารหนี้ก็น่าจะกลับมาแล้วตอนนี้นะครับกับอีก 2 ก็คือว่าตัวที่เป็นทองคำนะฮะทองคำนี้ก็เป็น overweight นิดนึงนะครับตามน่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ที่เข้ามาช่วยกระจายความเสี่ยงแล้วก็ติดตามเงินเฟ้อไปได้อีกระยะหนึ่งนะครับด้านขวามือนี่เป็น thematic ที่เขามองว่าน่าจะมีตัวที่แบบว่าเป็นน่าจะอยู่รอดได้นะว่าถ้าคุณจะเลือกลง thematic เนี่ยท่านจะลงกลุ่มไหนดีนะครับผมมองอ่านดูก็แทบจะทุกกลุ่มนะลองดูทางด้านขวาได้หรือจะดูใน paper ตัวเต็มของเขาก็ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายนะครับสรุปสั้นๆนะครับการถ้าท่านกระโดดมาสามารถฟังได้เลยเนาะการเปลี่ยนแปลงในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับเหมือนเป็นหนังดราม่านะครับมีทั้งไวรัสเนาะหนังเกาหลีนะครับมีสงครามมีการเมืองนะฮะหนัง US หนังจีนครบเลยนะฮะถ้ามองดีๆจะเห็นว่าพื้นฐานเศรษฐกิจเนี่ยโลกเนี่ยของเราเนี่ยเก่งมากๆนะมนุษยชาติเนี่ยรอดมาได้นะครับโดยใช้ทั้ง tech ใช้ทั้ง healthcare นะครับใช้ทั้ง supply chain เนี่ยเพื่อให้เศรษฐกิจมันหมุนต่อไปได้นะครับไม่ได้เกิดแบบภาวะขาดแคลนเหมือนอย่างที่ไวรัสวิกฤตมันเคยจะทำในอดีตที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นอยู่ในช่วงบูมนะครับแล้วก็กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับจริงๆ Citi เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยในฝรั่งเขาก็มีห้อง chat room เหมือนกันนะคนหาหุ้นในห้อง chat room เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณอันตรายแบบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เริ่มหายไปแล้วนะครับข่าวดีมูลค่าสินทรัพย์ถูก reset กลับมาอยู่ในราคาเหมาะสมมากขึ้นนะครับexpected return เนี่ยสูงขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อต้นปีที่ผ่านมา Citi มองว่าโอกาส recession อยู่ประมาณ 1 ใน 3 นะครับ 1 ใน 3 นะครับผมว่าก็เพียงพอละนะครับถ้ามากกว่านี้เริ่มเสียวแล้วนะครับเติบโตต่อได้ดี 20% พอรอดไปได้ประมาณ 45% นะครับครึ่งหนึ่งถ้าจะ recession คือเฟดลดเกียร์ไม่ทันนะครับขึ้นดอกเพลินนะครับไปจนถึงปี 2023นะขึ้นอย่างแรงต้องควบคุมเงินเฟ้อนะครับถ้าขึ้นเพลินเกินไปเศรษฐกิจมันจะรับไม่ไหวเอานะฮะ US น่าจะออกมาทรง soft landing นะครับเพราะ Citi เขามองเห็นว่าไอ้เรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจากเรื่องของ supply กับ demand ที่มันไม่ match กัน ตอนนี้เขาเริ่มเห็น supply เริ่มล้นแล้วเริ่มตึงเริ่มมาตุนตุนแล้วสินค้าเริ่มตุนตุนแล้วนะฮะแล้วก็ตัว demand เนี่ยก็มีโดนดอกเบี้ยที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยดึง demand ออกจากตลาดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะค่อยๆเห็นเรื่องของ supply กับ demand ที่มัน match มากขึ้นนะครับถ้าให้มองยาวๆ ปลายปี 2023 นะปีหน้านะครับเขาคาดว่าเงินเฟ้อจะกลับมาอยู่แถว 3.5 นะครับแล้วดอกเบี้ย 10 ปีอยู่ประมาณ 2.75 นะครับตอนนี้อยู่ 3 กว่าเนาะ ถ้าไม่ recession หลังจากนี้น่าจะเป็นข่าวดีต่อไปนะครับ ก็คืออย่างที่เราดูภาพในช่วงแรกนะครับ US อาจจะไม่ได้ลงมา contraction เต็มตัวนะฮะ ก็คือสามารถที่จะชะลอลงหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ไปต่อในเฟสต่อไปได้นะครับ เริ่มเข้าตราสารหนี้ได้แล้วนะครับ ดอกเบี้ยก็พอสมควรแล้วนะ เริ่มใช้ได้นะครับ หุ้นเทคจะกลับมานะครับ แต่อาจจะต้องรอให้เป็นนะครับ เย็นให้พอนะครับ ยังไงก็ยังดีกว่าถือเงินสดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมโดยสรุปของกลุ่มที่เป็นการลงทุนในครึ่งปีหลัง Outlook Mid Year นะครับ 2022 ของ Citi นะครับ ถ้าท่านคิดว่าเอ้ยการลงทุนตอนนี้มันเริ่มน่าห่วงนะครับ เริ่มคิดว่าแหมหุ้นมันลงมารุนแรงจังเลยนะครับ อย่างน้อย Citi เขาบอกว่าไม่ถือเงินสดนะจ๊ะ อย่างน้อยก็ไปถือตราสารหนี้ถือทองคำก็ยังดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์เพิ่มเติมกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกัน ก็จะยินดีมากๆนะครับ หรืออยากให้ผมปรับตรงไหนเนี่ยก็สามารถส่งมาหลังไมค์นะครับ จะอยู่ในห้องไลน์แชทก็ได้นะครับ ก็ไปคุยกันในนั้นก็อบอุ่นดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ